สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ KanaKiss และสำหรับคลิปนี้สาวๆ จะต้องห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะ เพราะว่าคะน้ามีเซต DIY ลิปกลอสที่วิงวาวดาวลูกไก่มากมารีวิวจ้า ชะดา NumNoms Glitter Lip Gloss Truck หรือแปลเป็นไทยแบบบ้านๆก็คือรถบรรทุกทำลิปกลอสนั่นเอง ซึ่งคะน้าคิดว่าหลายๆ คนคงจะเคยเห็นเคยเล่นหรือว่าดูรีวิวมาบ้างแล้วนะคะ เพราะว่าเซตนี้เขาออกมานานมากๆ นานมากๆแล้วนะคะ เป็นปีแล้วค่ะ และที่คะน้าเพิ่งซื้อมารีวิวก็ไม่มีอะไรมาก เขาลดราคานั่นเองค่ะพอมๆ คือตอนมันออกมาใหม่ๆเนี่ยราคาแพงมากๆเลยนะคะ1,000-2,000อะไรประมาณนั้นเลยนะ แต่ตอนนี้ถูกลงแล้วค่ะ หลักร้อยเท่านั้นคะน้าจำได้ว่าคะน้าซื้อมาประมาณ400กว่าบาท โอ้โห ถูกไปอีก ถามจริง ใครจะไม่ชอบใช่ปะของถูก <laughs> ก็เป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยมาดูกันนะคะว่ารถบรรทุกทำลิปกลอสเนี่ยจะทำลิปกลอสออกมาเป็นแบบไหน จะสวยงามแล้วก็ใช้งานได้จริงไหม เดี๋ยวเราเนี่ยมาดูกันค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะน้าฝากให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ให้คะน้าคนละ1ไลค์1แชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้คะน้านะ แทนแทนมาแล้วจ้า รถบรรทุกทำลิปกลอสของ NumNoms น่ารักมากๆเลยนะคะ สีหวานหวานถูกใจคะน้ามากๆจริงๆอ่ะงั้นเดี๋ยวเราเนี่ยมาแกะกันเลยดีกว่าค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่ได้ดูด้านหลังเลยอ่ะดูด้านหลังก่อนนะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ จะมีวิธีการทำลิปกลอสบอก แล้วก็มีคำบรรยายต่างๆนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าอ่านไม่ออกจ้า <laughs> เอามาแกะกัน โอ้ ฟริง พอแกะออกมาก็จะได้แบบนี้เลย โอ้โห วิงวับสุดๆเลยนะคะ สังเกตว่าจะมีความระยิบระยับฟุ้งฟริงฟุ้งฟริงกากเพชรเยอะมากๆ น่ารักสุดๆค่ะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามาดู detail ของรถกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง นี่คะน้าอยากให้ทุกคนดูอันนี้ เป็นล้อรถรูปน้องหมีค่ะ แบวสุดๆนะดูดิ <laughs> ถัดขึ้นมาก็จะเป็นประตูรถนะ แต่ว่าเปิดไม่ได้ค่ะทุกคน และนี่ก็คือกระจกมองข้าง เป็นรูปไอติมนะคะ มันบิดได้ด้วยและด้านนี้นะคะ เปรียบเสมือนร้านทำไอศครีมค่ะ ตรงนี้เปิดออกมาได้ค่ะเห็นไหมอุ้ยคือดี เหมือนรถขายของจริงๆเลยนะ ซึ่งตรงนี้จะเป็นเครื่องทำไอศครีมค่ะ เราก็แบบว่าใส่ไอศครีมลงไปตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็กดฟึบฟึบฟึบไอศครีมก็จะไหลลงมานะคะ และมาถึงหลังคารถของเราค่ะ อันนี้คือเก๋มากๆเลยนะคะ มันเป็นรูปช้อนค่ะ ที่มีกากเพชรวิ่ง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 เต็มเลย แต่ว่ามันดึงออกมาไม่ได้นะ มันติดกับตัวรถเลยค่ะ แล้วก็มีนี่เลย เป็นรูปไอศครีมนะ จะว่าไปเนี่ยก็เหมือนอุนจิเหมือนกันนะเนี่ยสำหรับตัวนี้สามารถดึงออกมาได้ค่ะ คือน่ารักมากเลยค่ะ ช้อนก็ดึงออกมาได้นะนี่ เปิดฝา อันนี้ก็จะเป็นถ้วยสำหรับผสมลิปกลอสของเรานะคะ สำหรับรถคันนี้ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 2 ที่นั่งเลยค่ะ สามารถมานั่งจูจีดูดีกับแฟนได้นะ และด้านหลังตัวรถก็จะเป็นแบบนี้นะ สามารถเปิดได้ เปิดท้ายจ้า นี่ จะเปิดหรือจะปิดก็ได้นะคะ เอาที่สะดวกเลยและสุดท้ายก็คือด้านหลังค่ะ เขาจะมีชั้นวางนะคะ แล้วก็มีรูๆแบบนี้ ให้เราเอาไว้ใส่ไอศครีมค่ะ ต่อมามาดูอุปกรณ์การทำลิปกลอสกันบ้างเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลิปกลอสค่ะ มาเป็นถ้วยเลยนะ แต่ว่าเขาก็จะไม่มีกลิ่นไม่มีสีขาวๆขุ่นๆแบบนี้เลย และต่อมาเป็นโคนไอศครีมค่ะ น่ารักแบ๊วๆมากๆเลยนะ และคะน้าลองแอบดมแล้วอะ กลิ่นหอมสุดๆเลยค่ะ กลิ่นหอมหวานเหมือนขนมเลย และเจ้าไอศครีมนี้นะคะ จะเป็นตัวเก็บลิปกลอสค่ะ และชิ้นนี้ก็จะเป็นที่เก็บลิปกลอสเหมือนกันค่ะ แต่อันนี้มันจะเป็นเหมือนแนวถ้วยนะสองอันเมื่อกี้จะเป็นโคน นี่ไง และสองชิ้นนี้ก็จะเป็นขวดสีและกลิ่นสำหรับผสมทำลิปกลอสค่ะ เป็นสีชมพูกับสีฟ้านะ สวยมากเลยอ่ะ ดูดิและชิ้นสุดท้ายอันนี้ก็น่ารักมากๆเลยนะคะ เป็น glitter แล้วคือฝาก็น่ารักนะ นี่ เฮ้ย น่ารักจริง เอ้าคะน้าลืมไปตัวหนึ่งนะคะ ลืมแกะออกจากกล่อง <laughs> ทาดา โอ้ จะน้อยใจไหมเนี่ย เป็นตัวนี้นะคะ นี่น่ารักมากเลย สีสวยสวยโหลืมได้ไงเนี่ยใจร้ายจัง สีสวยมาก แล้วก็เป็นแบบซิลิโคนนะนิ่มๆมีกลิ่นด้วยนะ กลิ่นแบบวานิลาอ่อนๆค่ะ หอมอามาจาทุกคนมาประจำที่นะสำหรับเจ้าตัวนี้ก็จะเป็นพ่อค้าละกันอะนั่งตรงนี้ค่ะ เป็นคนขับไปเลย ต่อไปประจำที่ เด็กๆจ๋ามานี่ลูกมาอยู่ตรงนี้ก่อนนะ วิบวิวเร่เข้ามาจะเร่เข้ามา ไอศครีมลิปกลอสเปิดให้บริการแล้วจ้า น่ารักมากๆเลยเนาะทุกคนดูสิ อยากทำแล้ว เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยมาลงมือทำไอศครีมลิปกลอสกันเลยดีกว่าค่ะ มาเอาถ้วยข้างบนรถมาค่ะ เปิดออกมา เย้ ถ้วยนี้น่ารักจริงๆ <laughs> และเอาลิปกลอสมา แกะพลาสติกออก โอ้ และขั้นตอนนี้คะน้าจะมาแบ่งลิปกลอสนะคะ เป็น8ส่วน ถามว่าแบ่งทำไมไม่รู้เหมือนกันค่ะ ในคู่มือบอกให้แบ่งนะ เนื้อลิปเนี่ยค่อนข้างนิ่มแล้วนะคะเนี่ย โอเค <laughs> ไม่ค่อยตรงหรอกนะ มาเริ่มทำเลยค่ะ ตักมา1ส่วน เอ้ยใส่ลงไป และคะน้าก็จะใส่อันนี้ค่ะ เป็นสีชมพูนี้นะ ชึบ โอ้ยโอ้ยอย่าหกลูกอย่าหกหยดลงไปเลยฮุบโอ้ คะน้าใส่สีเยอะๆเลยนะ โห แค่หยดลงไปเนี่ยคะน้าก็ได้กลิ่นหอมนะคะ อุ้ยหอมแบบเหมือนหมากฝรั่งเลยอะเหมือนหมากฝรั่งรสสตรอเบอรี่อะไรประมาณนั้นอะดมๆทุกคนได้กลิ่นไหมคะ หอมจริงๆ และต่อมาเราก็จะใส่ glitter ด้วยนะ glitter สุดฟรุ้งฟริ้ง โรยลงไป เฮ้ย ออกไหมอะออก แต่แบบออกน้อยมากเลยทุกคน เหมือนว้ายเหมือนแบบว่ารูมันเล็กอะออกน้อยนิดมาก ก็เห็นความวิงวิงนิดนึงนะคะ <laughs> เมื่อได้แล้วก็มาคนให้เข้ากันเลยค่ะ โห คือมันหนึบหนึบอะ คะน้าว่าเราอาจจะต้องใส่สีเพิ่มนะคะ รู้สึกว่าสีอ่อนมากๆเลยอะ โอเค อาจารย์เมื่อเราผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวคะน้าก็จะนำลิปกลอสที่ได้เนี่ยนะคะ มาใส่ลงในเครื่องทำไอศครีมค่ะหูยตื่นเต้นตื่นเต้น ดึงออกมา เขาก็จะเป็นรูๆแบบนี้นะใส่ลงไปเลย ใส่เสร็จแล้วก็เอาตัวนี้นะคะ กลับเข้าไปค่ะ แต่เดี๋ยวเรามาเลือกที่ใส่ก่อนนะ เอาเป็นโคนสีชมพูนี่ละกันนะ น่ารัก แกะ โคนประจำที่ เดี๋ยวเราจะบีบไอศครีมกันแล้ว1 2 3ดันลงมาค่ะอู้ ไอศครีมจ๋า อ้าวไม่เห็นออกเลยอะ <laughs> เดี๋ยวนะ โอ้โหทุกคนคะน้าพลาดแล้วค่ะคะน้าลืมแกะพลาสติกออก แล้วมันจะออกได้ยังไงเนี่ยปฏิโถเอ้ยอายอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะน้าขอเวลาแกะแป๊บนึง ลืมแกะจริงจัง ดูสิคะโอ้โหไอศครีมของเราเละเลยนะไม่เป็นไรเดี๋ยวใส่กลับเข้าไปใหม่นะคะโอเคคะน้าก็แก้ไขเรียบร้อยแล้วนะคะโอ้ยตลกตัวเองมากเลยอะทำอะไรเบ้อบามากเลยนะคะเอา มาบีบไอศครีมกันค่ะบีบ วู้ไหลออกมาแล้วทุกคนสวยมากดูดิวู้ นี่นะสวยมากๆเลยค่ะเป็นไอศครีมลิปกลอสนั่นเองเดี๋ยวคะน้าลองทานะคะเดี๋ยวทากับมือนะ ก็จะมีความเงาเงามันๆมีความชมพูนิดๆค่ะคือเหมือนลิปกลอสปกติเลยนะและเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ปิดฝาเลยค่ะ คือคะน้าว่ามันสนุกตรงเราได้ทำเองแล้วก็มีการบีบเหมือนไอศครีมเนี่ยอันนี้คือดีสุดเลยค่ะเมื่อเสร็จแล้วก็เอาไปเก็บที่เดิมนี่เลยเรามาทำสีต่อไปกันเลยค่ะจ้วงเลย มาใส่สีกันคะน้าจะใช้สีฟ้านะคะ บีบใส่ลงไปเลย ใส่เยอะๆเลยค่ะมันจะได้ออกสีเยอะๆนะ โอเค แล้วก็ใส่ glitter ถึงแม้ว่า glitter จะไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะคะก็ใส่ไปเถอะนะเท่ คือออกน้อยนิดมากประหนึ่งว่ากลัวจะหมดนะคะ <laughs> แล้วก็คนให้เข้ากัน โหตอนนี้เป็นสีฟ้าแล้วนะคะค่อนข้างเข้มเหมือนกันนะ สำหรับกลิ่นเนี่ยก็หอมมากๆเหมือนกันค่ะเป็นกลิ่นแบบเหมือนพวกสายไหมอ่ะ โอเคได้แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาหยอดลงหลุมกันเลยนะคะตักใส่ลงไปเลย ไอศครีมสีฟ้า กลิ่นหอมมากจริงๆค่ะ และแน่นอนว่าโคนที่คะน้าจะเลือกก็คือโคนนี้เลยค่ะ สีฟ้าน่ารักมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งเปิดโคนพร้อมมากดไอศครีมกันค่ะอุ้ยออกมาแล้วทุกคนดูดิโอ้ โอ้สุดยอด พอแล้วพอแล้วอุ้ยน่ากินไหมเห็นแล้วหิวไอศครีมจริงๆเลยนะเนี่ยคะน้าอาจจะกดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะต้องขออภัยด้วยจริงๆค่ะ <laughs> โอ้ยคือกลิ่นหอมมากจริงๆค่ะทุกคนหอมสุดๆนะเดี๋ยวมาลองทากันข้างบนนี้เป็นลิปกลอสสีชมพูนะคะเดี๋ยวทาสีฟ้า ก็ยังเห็นเป็นสีฟ้าๆหน่อยๆนะคะ แต่คะน้าก็ว่าทาได้อยู่นะ ดูดิ มันจะมันๆค่ะทำให้ปากชุ่มชื่นนะเสร็จแล้วเราก็มาปิดฝาเหมือนเดิมค่ะ อยู่กับเพื่อนไปก่อน และสีสุดท้ายท้ายสุดที่คะน้าจะทำนะคะคะน้าจะผสมสีชมพูกับสีฟ้าเพื่อเป็นสีม่วงค่ะทุกคนจกลิปกลอสออกมาเลยจ้า ในครั้งนี้คะน้าก็จะใส่หมดทั้ง3อย่างนี้เลยนะคะหยอดสีชมพูลงไปก่อน ตามด้วยสีฟ้าค่ะ glitter ต้องมา glitter ไม่ค่อยออกเลยอะเซ็งจุงเบย แล้วก็คนให้เข้ากัน ออกมาเป็นสีม่วงไหม สีม่วงไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ยเป็นสีม่วงแล้ว สีม่วงอ่อนๆนะคะ เย้ ได้แล้ว มาใส่เครื่องทำไอศครีมกัน สีม่วงครับสีม่วง ปาดลงไป โอ้หิว สำหรับสีม่วงนั้นจะต้องเป็นอันนี้เลยค่ะ หัวเขาเป็นสีม่วงเหมือนกันนะ ดูเข้ากันเข้ากันค่ะ เปิดถ้วย อึ๊บวางครับ เดี๋ยวคะน้าบีบแล้วนะ1 2 3วูบ ว้าว สวยจัง <laughs> มาเป็นก้อนอุนจิเลยนะ <laughs> เอ้าย้อยมาทางนี้หมดแล้ว ดันก่อนดันก่อน เละแล้วจ้า <laughs> เดี๋ยวลองเอาสีม่วงมาทากันค่ะคะน้าทาสีม่วงด้านบนก็ได้ ก็มีความม่วงๆอยู่ค่ะ คือลิปกลอสอันนี้มันก็เป็นสีเดียวกับที่เราผสมเลยนะคะ ม่วงชมพูฟ้าเลย มีความเงาเงาค่ะ ถ้าเราใส่ glitter เยอะกว่านี้มันก็จะวิ้งด้วยนะ สวยดีจ้า เสร็จแล้วก็ปิดฝา อ๋อทุกคนหรือว่าเราเนี่ยจะเปิดด้านหลังรถนะคะแล้วก็เอาอันนี้มาเสียบหลังรถก็ได้ค่ะ สวยไปอีกแบบหนึ่งนะ เย่เย่เย่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการทำไอศครีมลิปกลอสด้วยรถบรรทุกนั่นเอง สนุกมากๆเลยนะคะ แล้วก็ภูมิใจด้วยค่ะที่เราได้ทำลิปกลอสเป็นของตัวเอง ลิปกลอสเนี่ยสามารถใช้งานได้จริงแล้วก็มีกลิ่นที่หอมหอมค่ะคะน้าถูกใจสุดๆเลยนะ และคะน้าก็หวังว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเนี่ยจะชื่นชอบกันนะคะ เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้คะน้าคงจะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะ ถ้าใครชื่นชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คะน้าด้วยนะคะ รักนะจุ๊บจุ๊บ